สวัสดีครับ วันนี้ผมนพหาดใหญ่ซุปเปอร์ไบค์ จะพามารีวิวเจ้า CB หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด เป็นตัว Gen สาม นะครับ รถมือเดียวมือแรกออกห้างเลยนะครับ คันนี้รถวิ่งแค่ หนึ่งร้อยแปด กิโลแท้ๆนะครับ ไมล์แท้ เดิมๆโรงงานเลยนะครับ เจ้าของซื้อมา ไม่ค่อยได้ขับนะครับ อย่าเรียกว่าไม่ค่อยเลย เรียกว่าซื้อมาจอดดีกว่า สภาพรถสวยกริบๆเลยนะครับ นานๆจะมีสักทีนะครับ รถวิ่งน้อยๆขนาดนี้ มาดูสภาพกันโดยรอบๆคันนะครับ สวยใสไร้ตำหนิเลยนะครับ ยางเดิมโรงงานยังมีเส้นนะครับ โซ่เซอร์เดิมๆโรงงานนะครับ ภาษีต่อถึงปีหกหกแล้วนะครับ ครับ ชุดสีสวยใสไร้ที่ติเลยนะครับ รถจอดอยู่ใต้ถุนโรงแรมนะครับ ไม่ค่อยได้ขับไปไหน อ่ะ มาครับ เรามาดูของแต่งกัน ท่อเป็นท่อกระป๋องนะครับ สลิปออนไทเท สองจุดห้า นิ้ว ครับผม มีกันล้มกลาง กาดกันล้มฝาเครื่อง ครับ กระจกปลายแฮนด์ ปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับ อ่า ปั๊มบนอะดีลีนเบอร์สิบเก้านะครับ กระปุกปั๊มบนแอนไลออนนะครับ ชิวหน้าโมโตซ่านะครับ มือคลัตช์ Racing Power นะครับ มือคลัตช์แต่ง ยางหน้าใหม่ๆ ผ้าเบรกเต็มๆ ตามสไตล์ร้อยโล ครับ กาดหม้อน้ำ โมโตสเปคนะครับ อ่า แตรหอยนะครับ ครับ ของแต่งนิดหน่อยนะครับ รอรอเอาไปขับอย่างเดียวเลย ท้ายพับแม่เหล็กนะครับตัวนี้ ครับ เป็นรถสงขลาเลยนะครับคันนี้ไฟเลี้ยวหลัง แบบฝังนะครับ เป็นตาแมวแบบฝัง อ่าครับ มาฟังเสียงท่อกัน เลขไมล์ปัจจุบัน หนึ่งร้อยสิบ กิโลนะครับ โอเค สภาพสวยใสใหม่ขนาดนี้ราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า ถ้าซื้อผ่อนก็ออกรถจ่ายเงิน สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทจบทุกอย่างนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจมาดูตัวจริงได้ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอน พร้อมครบทุกอย่าง โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย